เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสาวๆ ส่วนใหญ่ถึงได้เลือกใช้เครื่องสำอาง Artistry จาก Amway
อยากสวยสิคะ ใช้เครื่องสำอางมาตั้งหลายอย่าง แต่พอได้ใช้ Artistry ก็รู้สึกว่าผิวยิ่งสวยสดใสขึ้น ครั้งแรกมี makeup artist ชื่อดังแนะนำให้ใช้ พอมาเจอนักธุรกิจ Amway ตัวจริง บริการเราดีดี ตอนนี้เป็นลูกค้าประจำไปแล้วค่ะ เกรซโชคดีมีโอกาสไปเยี่ยมชมสถาบันความงาม Artistry ที่สหรัฐอเมริกา เห็นแล้วทึ่งเลยค่ะ ตอนนี้แค่บอกว่าเครื่องสำอาง Artistry จาก Amway เกรซก็มั่นใจในคุณภาพแล้วล่ะค่ะ
นี่คือหนึ่งในล้านความประทับใจที่คนไทยและทั่วโลกให้การยอมรับ ถ้าคุณต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เลือกประสบความสำเร็จกับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเหนือกว่า เลือกธุรกิจ Amway สิครับ